อาจารย์สังเกตไหมว่าไอ้หลังจากที่กระแสเรื่องโอไมครอนเนี่ยมันสะพัดเนี่ย
ครับ ครับ
เราไม่ได้ยินเรื่องของการจัดเขาน์ดาวน์เลยนะนับถอยหลังมหกรรมปีใหม่เงียบกริบเลยนะ
ครับ อืม ครับ
ผมว่าอันเนี้ยก็เป็นความตื่นรู้ของคนที่เกี่ยวข้องคนจัดอีเวนต์เนี่ยก็ต้อง safety
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ถูกครับ
แล้วขณะเดียวกันคนทำมาหากินเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าจะอยู่ให้รอดเนี่ยต้องเปิดหูเปิดตารับฟังข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ย ความรุนแรงของเจ้าโอไมครอนเนี่ยมันยังไงมันไปที่ไหนบ้างอะไรต่อมีอะไรเพื่อจะได้รับมือได้ไงไม่ใช่ปิดหูปิดตาดูแต่ละครดูแต่ซีรีส์จนไม่รู้เรื่องรู้ราวอันนี้ไม่ได้นะแต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยต้องใฝ่รู้จริงใฝ่รู้กับข้อมูลข่าวสารแล้วมาคัดกรองให้ดีครับ
ครับ ใช่ใช่ ครับ อืม
เออฮะ
อย่างที่โรงงานของผมที่ดูแลอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีพนักงานอยู่ประมาณสัก
อืม ครับ
โรงงานอยู่ประมาณสักแห่งละ80-90คนมีอยู่2-3 โรงงานอะไรเงี้ยนะครับ
เออ ครับครับ
ก็เดิมเนี่ยนะครับก็ให้ work from home กันนะจากสัปดาห์ละ2วันเป็นสัปดาห์ละ3วันในเดือนที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งมาเดือนเนี้ยครับ
เออ ครับ อืมอืม
ครับเดือนเนี้ยเพิ่งให้ทำงานทุกวันเพราะว่าเห็นยอด
ครับ
คนติดลดลงมาแล้วนี่ก็คือเพิ่งสั่งกลับไปใหม่นะครับว่าให้จับตาดูสองอาทิตย์เนี่ยอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเริ่มมีเจอคนที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงละภายใน2 สัปดาห์คงจะรู้แล้วว่า
เออมัน ใช่ใช่ เออ เออ ครับ เออ ครับ
มันจะขึ้นลงอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องออกมาตรการ
อืม อืม
work from home ฉลองปีใหม่กันอีกหน่อยหนึ่งครับ
เออครับก็คือใครที่คิดวางแผนจะไปเที่ยวปี
ครับ
ใหม่เนี่ยอาจจะต้องรีวิวกันอย่าง ปัจจุบันทันด่วนนะเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเกิดตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็จะกลับไปสู่
ครับ
ระบบเดิมๆก็คือว่าห้ามเดินทางข้ามจังหวัดไอ้นู่นไอ้นี่ก็ต้องยกกาดขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ครับ
อ่าฮะ
ยิ่งมติครม.เมื่อวานบอกชัดใช่ไหมครับพี่บ๊วยบอกว่าถ้ามันมีคนติดขึ้นมาเนี่ยจะต้องล็อกดาวน์อะไรเงี้ยนะครับเขาก็ประกาศให้เราเห็นชัดเจนพอสมควร
เออ ครับ อืม ครับ ใช่ ใช่ก็คือส่งสัญญาณล่วงหน้าผมว่านาทีนี้เนี่ยรัฐบาลต้องสรุปบทเรียนในช่วงที่ผ่านๆมาที่มันมั่ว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 มาตลอดเนี่ย
ครับ
ขอให้ครั้งนี้เนี่ยมันหลุดพ้นจากความมั่วและพูดความจริงกับประชาชนน่าจะดีที่สุดนะวันนี้เราต้องสื่อสารความจริงอย่าไปบอกอะไรที่มันเป็นเรื่องที่อึมครึมคลุมเครือ
อืม ครับ
แล้วก็บิดเบือนชาวบ้านจะหลงทางนะฮะเออแล้วกรณีนี้นะครับ
อืม ตอนนี้ก็อยู่ตรงที่ว่าวันนี้ผู้ประกอบการสามารถที่จะรองรับสถานการณ์แบบนี้ได้กันอีกนานมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจอมาหลายรอบนะครับแล้วก็มาตรการที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการจริงๆต้องยอมรับนะครับว่า
อืมนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ ครับเออ อืม
น้อยมากแล้วก็ผู้ประกอบการเข้าไม่ถึงนะครับคือมีแต่นโยบายอะเยอะจริงๆฮะนโยบายนี่เอามาเป็นกระบุงเลยอะแต่พอกรองออกมาแล้วมันหลุดออกมาให้กับผู้ประกอบการได้แค่ไม่กี่ชิ้น
ใช่ใช่ อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่อาจจะเริ่มเข้ามาคุย
อืม
กันได้ไหมนะครับก็น่าเสียดายตรงที่ว่าคนที่มีส่วนกำกับดูแลจริงๆเนี่ยเช่น
อืม อืม อืม
รัฐมนตรีคลังเนี่ยหรือรองนายกที่กำกับดูแลเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ ครับครับ
ผมคิดว่าเขาทำงานน้อยไป นะครับผมคิดว่าเขาทำงานน้อยไป
เออ อะฮะ ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโดยตรงผมคิดว่าต้องทำงานมากกว่านี้นะครับครับ
อืม อืม ใช่ใช่อะฮะ ก็คือมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายและที่สำคัญนะอาจารย์ไอ้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เติมเงินเข้าไปจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าโกงกันแหลกลานเหมือนกัน
ครับ
เมื่อวานนี้ในครม.
ครับนี่ยังไม่นับเรื่องนี้
ก็มีทางสตช.ก็รายงานครม.ก็คืออันนี้ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นไงโกงกันในทุกๆเรื่องทุกๆโครงการนะครับ
ครับ
โครงการกระตุ้น โครงการเที่ยวด้วยกันโครงการไอ้นู่นไอ้นี่โกงกันสะบั้นหันแหลกแต่ผมก็สงสัยนะว่าในเมื่อสตช.เนี่ยมีข้อมูลรายงานครม.ว่ามันมีการฉ้อฉลคดโกงกันในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาผลกระทบจากโควิดเนี่ยทำไมไม่ไปเปิดโปงผมก็งงนะ
อืม อืม อืม
เปิดโปงมาสิครับให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าเฮ้ยมันมีใครบ้างที่สมคบกันโกงบ้านกินเมืองแล้วก็หากินบนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลพวกนี้ออกมานะเพียงแต่รายงานว่ามีกี่เคสเป็นพฤติกรรมยังไงยังไง
ครับ
มันต้อง เปิด โฉมหน้าออกมาเลยให้คนได้รู้
ใช่
ถึงแม้ว่าบอกว่าเรื่องนี้ยังอยู่ในชั้นสอบสวนยังถือว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ
ก็ผู้บริสุทธิ์ก็ใช่แต่ว่าก็บอกว่าเนี่ยก็อยู่ในทุกมีรายชื่อที่ถูกกล่าวหาว่าพัวพันการทุจริตอ่ะก็คุณก็แก้ไขสิคุณก็ไปพิสูจน์ตัวเองสิ
ครับ อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนโกง
ถูกต้องครับครับ
ก็ลอยนวลอ่ะอาจารย์นะฮะ
อืม
ครับ
ใช่ฮะผมว่ามาตรการตรงนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาดแล้วก็อีกอย่างนะครับพอดี
เออ อืม
เมื่อสักประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วผมได้มีโอกาสขึ้นไปนครพนมไป
ครับ
บึงกาฬนะครับแล้วก็ไปอุดรธานีนะครับก็ได้ไปพักแล้วก็ได้ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับของรัฐบาล
อืม ครับ อืม เราเชื่อด้วยกันนะฮะ
สิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับพี่บ๊วย
อืม
สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าร้านค้า หลายร้านนะครับ
อืม ครับ
ไม่รับคูปอง เราเที่ยวด้วยกัน
เออ
นะหรือไม่รับคนละครึ่งอีกต่อไปละ
ครับ อืมอืม
นะครับ โดยเฉพาะร้านที่เป็นร้านที่มีสาขา มีเครือข่ายคือมีหลายสาขาอะไรเงี้ยนะฮะเขาบอกเลยครับเขาบอกว่าเขาโดนเจ้าหน้าที่พวกนี้โทรมากวนมากๆเลยแล้วเขาทำงานไม่ได้ครับ
ครับ อะฮะ อ๋อ
เพราะว่าอะไรครับเพราะมันเกิดการที่เอาคนละครึ่งไปสแกนแล้วก็เบิกเงินสดบ้างนู่นนี่อะไรเงี้ยนะคือจากคนที่โกงกันนะครับ
ครับ เออ ครับ
ผลก็คือเวลาที่มันเกิดการโกงกันหรืออะไรกันก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะไป
เออๆ อืมไปสอบ
เอากรณีแบบนั้นแล้วเข้าไปบี้ไปสอบสวนไปอะไรกับคนที่ประกอบการสุจริต
เออ ครับ เออ
ผู้ประกอบการสุจริตก็บอกอ๋อขอโทษไม่เอาก็ได้
เออ เออเออๆใช่
ไม่เอาก็ออกจากนี้เยอะผมเนี่ยต้องทิ้งคูปองที่อุดรธานีไปเลยเพราะผมเอาไปใช้ไม่ได้นะครับพี่บ๊วย
อ๋อครับเออ
ครับ ผมเอาไปใช้ไม่ได้ครับขนาดผมไปพักที่โรงแรม
เนี่ย ครับ อืม
เซ็นทาร่าเนี่ยนะครับ
ครับอะฮะ
ครับ ไอ้คูปองอันเนี้ยเอาไปใช้ในร้านอาหารเขายังไม่รับเลย
เออ โอ้โฮ <chuckles>
แล้วผมจะเอาไปใช้ที่ไหนอะพี่
เออนั่นน่ะสิ
อะไรก็คือต้องทิ้ง600 บาทนะต้องทิ้งไปอย่างเงี้ยครับ
เออ อะฮะ
มาอยู่ในไปที่จังหวัดนครพนมก็พอใช้ได้นะครับก็คือใช้ได้ที่โรงแรมแต่เขามีร้านอาหารซึ่งเป็น
อืม ครับ อืม
unit ที่แยกออกจากโรงแรมไปแล้วก็แน่นอนครับ
อืม
ผมไปเช็คอินประมาณบ่ายสามผมก็ไปหาอะไรทานนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอคูปองเข้าก่อน
ครับ เออ
<laughs> คูปองเข้า5 โมงเย็น <laughs> ตอนนี้ยังเช็คบิลไม่ได้นะถ้าจะเช็คบิลตอนนี้ต้องจ่ายตังค์ครับ
คูปองเข้า อ๋อ เฮ้ยมีเวลาเข้าคูปองด้วยอาจารย์
ใช่ ใช่ครับคูปองจะเข้า5
เออ
โมงเย็นผมเช็คอินตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะครับ
อะฮะ
บ่ายสาม
เออ
ผมจะต้องรอถึง5 โมงเย็นผมนี้ใช้คูปองนี้ได้
อือฮึ
แล้วก็ถัดจากนั้นก็ไม่สามารถไปใช้ที่ไหนได้อีกเลยเพราะไม่มีที่ไหน ในริมแม่น้ำโขงที่นครพนมเนี่ยนะครับที่รับไอตัวคูปองอันนี้อีกเลยนะครับเต็มที่ก็คนละครึ่งแล้วก็ร้านที่ผมไปทานกาแฟเนี่ยซึ่งเป็นร้านน่ารักน่ารักเนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยเขาไม่รับแล้วเพราะว่าเขาโดนก่อกวนจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ อะฮะอา ครับโอ้โฮ เออ ครับ อืม อืม อ้อ เออ
ให้มาหาหลักฐานให้ไปนู่นไปนี่คือ เวลาเขาโทรมาเนี่ยนะครับเขาโทรมาที่ร้านค้าซึ่งเด็กๆเป็นคนดำเนินการใช่ไหมครับ
โอ้โฮ ครับ อืม ครับ อืมใช่
คนที่มีหลายสาขาเนี่ยสำนักงานใหญ่เจ้าของอยู่สำนักงานใหญ่ครับไอ้ที่ร้านเนี่ยคือเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปเอาอะไรกับเด็ก
ๆเออ ครับ อืม
เด็กๆเขาก็ปวดหัวและร้านนั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่าเป็นร้านที่เขาดูแลอยู่คนเดียว
เออ ใช่ อืม
พี่บ๊วย
ครับเออ
รับทั้งออเดอร์ทำกาแฟทำขนมและยังต้องมารับโทรศัพท์ไอ้คนที่
เออ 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 ไปสอบปากคำเขาอีกเออ
เข้ามาบี้มานู่นมานี่เพราะเขาบอกว่าเขาเลยบอกกับ
เออ
หัวหน้าเขาบอกว่าเอ้ยขอไม่รับได้ไหมเพราะไม่งั้นเขาตายเลยอ่ะเขาคนเดียวก็ทำทุกอย่าง
เออไม่เอาดีกว่า เออ เออไม่ต้องทำมาหากินแล้ว
ไม่ต้องทำมาหากินครับแค่ขนาดนี้ก็คนก็ด่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ใช่ อือฮึ อืม
มันก็คงจะ service ได้ลำบากนิดนึงใช่ไหมครับอยู่คนเดียวทำทุกอย่างอย่างเงี้ยนะครับแต่
อืม ครับ
เพราะอะไรมันก็เป็นเพราะมาจากการที่ไปล็อกดาวน์หรือไปทำอะไรที่ไม่มีคนมาเที่ยวครับร้านค้าพวกนี้ก็ต้องลดคนนะครับเพราะมันเข้ามาจ้างสองคนให้นั่งตบยุงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้อง
อืม ใช่ อืม
บริหารจัดการเรื่องคนกันอะไรกันเขาบอกว่าจะเป็นสองคนตอนเย็นๆพอเริ่มมีคนนะครับผมอาจจะไปตอนเช้าเพราะผมชอบตื่นเช้ารับอากาศดีๆร้านเขาเปิดตั้งแต่6
อะฮะ ครับ อืม อืม
โมงเช้าแล้วนะครับก็ไปก็อยู่คนเดียวกะเช้า
ครับ
<laughs> อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับผมคิดว่าความเข้าใจเรื่องธุรกิจ
เออ อือฮึ อืม
ภาครัฐไม่เข้าใจเลยว่าธุรกิจเขา
อือฮึ อืม
ทำธุรกิจกันยังไงนะครับภาครัฐก็จะทำแต่เขาเรียกว่าเนี่ยครับ
ครับ
regulation regulator
อืม
เป็น regulator นะฮะไอ้นี่มันโกงเพราะฉะนั้นมันต้องออกแบบมาเพื่อกันคนโกงแต่เปล่า
ครับ เออ เออ
ไอ้ที่โกงมีอยู่ประมาณ1หรือ2%และคุณออกกฎเพื่อใช้กับป้องกันไอ้ 1ถึง2%แต่คนอีก 98% มีปัญหาในทางปฏิบัติ
ใช่ๆอืม อืม เดือดร้อน
มันเดือดร้อน
ใช่ เอ๊ะ
นะครับ
ไอ้เงื่อนไขข้อจำกัดการใช้คูปองอย่างที่อาจารย์ไปเจอเนี่ย มันไม่รู้ว่าเราจะไปร้องเรียนกับใครนะใครเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ททท
ครับ
กระทรวงท่องเที่ยวหรือหน่วยงานทททใช่ไหม
ใช่ ทราบมาว่ากระทรวงท่องเที่ยวครับ
เออ
ใช่ครับครับ
เออก็ยังไม่เห็นเขาออกมาอะไรเลย
ฮะ คือหน้าที่ผมเนี่ย หน้าที่ผมนะผมต้องเข้าไปในอะไรนะอะไรเราเที่ยวด้วยกันนะแล้วผมก็ต้องไปเช็คนะว่าจังหวัดอุดรนะมีร้านค้าอะไรที่รับไอ้คูปองนี้บ้างนะครับแล้วขอโทษเถอะนะไอ้ร้านค้าเนี่ยนะครับมันก็
เออ อ๋อเราเรียนด้วยกัน อ่าฮะ เออ อ่าฮะ เออ
list ไปทั้งอุดรนะให้ผมอะ
อืมอืม
มันก็ไม่ได้มีแยกไม่ได้โทษนะพี่ผมอยู่ตรงนี้ผมก็เช็คให้ผมหน่อยนึงนะเป็น
เออ
Google Map เป็นนู่นเป็นนี่ให้หน่อยได้อะไรเงี้ยไม่มีครับ
เออ ครับครับเออ
ผมก็ต้องไป list มาแล้วผมจะทำไปทำไมพี่บวยแค่นี้ผมก็ตายอยู่แล้วผมขับรถเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่ใช่
ผมวันๆผมก็เตรียมขับรถไปนู่นไปนี่เพราะว่าผมขับรถทางไกลครั้งแรกๆในชีวิตนะครับขับรถไปเนี่ยครับตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึง
เออ เออ ใช่ ใช่ เออ
นครพนมไปพระธาตุพนมนะไปสักการะพระธาตุพนมแล้วก็ไปพักที่อำเภอเมืองนครพนมแล้วก็ขับรถต่อไปบึงกาฬไปภูลังกาไปถ้ำนาคาไปอะไรแบบเนี้ยนะครับเสร็จแล้วพอลงมาปุ๊บผมก็ขับรถไปที่อุดรนะก็ไปพักที่อุดรแล้วก็ตีรถกลับจากอุดรมากรุงเทพอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็ถือโอกาสขับรถในช่วงวันหยุด
เออ ครับ เออ เออ ครับ อ๋อ อ๋อ เออ ครับ อืม เออ อ๋อ ครับ
ต่างๆนะครับ
เออฮะ
ก็มีความสุขเพราะว่าผมแอนตี้การจิ้มจมูกไงพี่ ฮะ
อ๋อ
คือตอนนั้นเนี่ยเรื่องเครื่องบินเนี่ยนะครับมันก็ต้องอะไรนะ ATK ATK นู่นนี่ไปเอ้าผมฉีดวัคซีนแล้วผมไม่มีอาการผมจะไปจิ้มทำไมล่ะไอ้จิ้มเนี่ยแล้วบางคนมันติดเชื้อได้ด้วยนะพี่มันทำอะไรไม่ดีมันก็ติดเชื้อผมไม่ต้องการผมจะเกลียดการทิ่มจมูกมากๆผมก็เลยไม่เป็นไรผมไม่แคร์ผมอยากไปผมขับรถ
ครับ อะฮะ เออ เออ ครับ เออ ไม่มี อาจารย์สิ่งที่อาจารย์กังวลเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ผมเดินทางด้วยเครื่องบินในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะอืม
ไม่มีเลยอาจารย์ ซ้ำร้ายตอนนี้นะไม่ถามอะไรด้วย
ครับ ไม่ตรวจ <laughs> อันนี้ไปกันใหญ่
<laughs> ถามอะไรด้วยเนี่ยอ่ะผมเพิ่งไปลำปางกลับมาไปลำปางล่าสุดเนี่ยก็คือขึ้นเครื่อง
ครับ อืมครับ อืม
บินที่ดอนเมืองปกติเนี่ย เวลาไปออกตั๋วไปออก boarding pass เนี่ยเขาก็จะถามขอดูใบรับรองการฉีดวัคซีน
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ไม่มี ก็ให้เราสแกนเข้าเมืองลำปางแล้วก็ระบุไปว่าเราไปพักที่ไหนอะไรก็เท่านั้นเองไปถึ
อืม อ่ะ ครับ
งสนามบินปลายทางก็ไม่มีอะไรก็เดินฉลุยเข้าเมืองลำปางได้เลยขึ้นรถเข้าเมืองลำปางเวลาขากลับยิ่งง่ายเลยไม่มีอะไรเลยไม่ต้องทำอะไร
อืม อืม ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ
เออ